สวัสดีครับ เพื่อนๆเกษตรกินได้ by นพดลเจอกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดู ตุ้มตอน ตุ้มตอนของผมเนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะ อันนี้ อ่าผมเรียกว่าข้าวต้มมัดนะครับ ลักษณะทรงคล้ายๆข้าวต้มมัดนะครับ อีกอันนึง อันนี้ ทอฟฟี่เหมือนลูกอมเหมือนทอฟฟี่นะครับ ผล ก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ รากออกดีเหมือนกัน แต่ข้อแตกต่างก็จะอยู่ตรงเนี้ยหนึ่ง การเอาออกนะครับ การที่จะแกะออกเนี่ยแบบทอฟฟี่เนี่ยมันแกะง่ายนะครับ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นตุ้มตุ้มมันจะแกะยากนะครับ ข้อควรระวังก็คือ อย่าให้ตุ้ม มันแตก นะครับ รากมันจะสะเทือนได้นะครับ เรามาดูกัน ต้องค่อยๆแกะ อันเนี้ย นะครับ มันจะต้องค่อยๆแกะ วันนี้วันที่เจ็ดมีนา หกเจ็ด อากาศร้อนมากครับ มันจะต้องค่อยๆแกะนะครับ อย่าให้ตุ้มเขาแตก นี่คือข้อเสียของการทำแบบ ข้าวต้มมัดนะครับอันนั้นนะแตกแล้วแตก นี่นะ โอเคหมดลากขาด นิดนึงขาดนิดนึงไม่เป็นไร อืมนะครับ มาดูอันนี้ อันนี้แบบทอฟฟี่ เห็นไหม แป๊บเดียวเสร็จแล้ว แล้ว อันเนี้ย เราก็เอากลับไปใช้ได้อีกนะครับ เห็นบ่ราก สวยงาม ง่าย นี่เป็นกิ่งมะนาวนะครับ กิ่งมะนาวไร้เมล็ด สวยงาม ขนาดกำลังสวย เห็นไหมครับ ประมาณครึ่งนิ้วก้อยกำลังเลี้ยงง่ายนะครับ สามารถปลูก ช่วงหน้าแล้งได้นะครับ ลดให้ชุ่มคุมๆให้หนาๆนะครับ อ่าทีนี้ก็มาใส่ ลงถุงดำนะครับ อันนี้จะเป็นสี่คูณแปด ถุงแบบนี้นะครับสี่คูณแปด เดี๋ยวเทียบให้ดูสองกะสองอย่าง อ่าแล้วแต่สะดวกนะครับเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูสะดวกวิธีไหนก็เราก็ใช้วิธีนั้นแหละนะครับเพราะว่าผลลัพธ์มันออกมาก็เหมือนกันนะครับยังไงรากมันก็ออกเหมือนกัน นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามนพดล ขอบคุณครับสวัสดีครับ